สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้ลูกศิษย์นะครับอยากเรียนเสร็จนะครับก็อยากจะให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสักเลยนะเพื่อเป็น
อยาก ปังมาก
ปังๆนะเราก็จะสักนะครับหลังจากล้างมือมาแล้วนะครับวิธีสักลายมือเราก็ให้ลูกศิษย์ลูกค้าเนี่ยไปล้างมือก่อน พอล้างมือเราปุ๊บเราก็ต้องนะครับมีถุงยาง ถุงมือยางนะครับแหมไปเรียกซะถุงยาง
ต้อง รู้
<laughs> ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> อาจารย์มงคล ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะลูกศิษย์ตื่นเต้นมาตลอดอาจารย์ก็ตื่นเต้นมาก นะถุงมือยางเราก็ นะครับ เรียบร้อยใส่ให้รัดกุมเพราะว่าในความสะอาดยุคปัจจุบันนะครับ ถุงมือยางเนี่ยใช้เราก็ทิ้งนะครับเข็มสักก็ใช้แล้วทิ้งต่อคนต่ออะไรแม้กระทั่งสีเราก็ทิ้งเหมือนกันนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราเป็นพาหะได้โดยเฉพาะในยุคไวรัสโควิด -19 เราก็ต้องสะอาดนะครับอ่ะนี่เรียบร้อยนะครับ พอ เราจะมาทำความสะอาดลายมือของเขาอีกทีหนึ่งด้วยแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ ตัวนี้ แอลกอฮอล์ ทำความสะอาด ฆ่าเชื้อนะครับ พอฆ่าเชื้อปุ๊บ เราต้องนะครับเอาให้ทั่ว ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับพยายามลบออกให้เลยลูกศิษย์เรียนไปด้วยเรียนตามไปด้วยเส้นไปด้วย <laughs> อ่ะนะครับเรียบร้อยจ้ะตอนนี้เราก็จะนะครับ รอให้แอลกอฮอล์แห้ง นะครับพอแห้งเนี่ยเราจะมียาชา นะครับ อันนี้ยาชาของพี่หญิง นะครับนำเข้าพี่หญิงเป็นนะครับ ช่างสักหน้าชื่อดัง พี่หญิงกูรูนะครับบิวตี้นะครับอยู่รัชโยธินชั้น2 Beauty Art นะครับ พี่หญิงสักคิ้วยาชา ถูฝ่ามือนะครับถูฝ่ามือ ทั้งสองฝ่ามือยาชาเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาสัก10 นาที 15 นาทีนะครับ การสักลายมือของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไม่เน้นเจ็บไม่เน้นปวดไม่เน้นกรีดสีไม่ติดนานเพราะเราใช้สี นะครับอาหารนะครับสีสักปากนะครับไม่ติดนาน และเราไม่เน้นกรีดพอไม่กรีดสีมันก็ลบง่ายต่อให้มันใช้อะไรก็ลบง่ายนะครับ ตรงช่วงเวลานี้มันจะมีเวลา ที่เราจะต้องใช้เวลาเพื่อที่จะให้ยาชามาทำงานเราก็จะให้ลูกค้าลูกศิษย์มาพนมมือมาท่องคาถาอ่ะพนมมือนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิ นะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดัง การไปสักลายมือให้กับใครหรือการไปดูหมอหรือแม้กระทั่งการขายประกันขอให้ประสบความสำเร็จไปถึงสิ่งที่เราคาดหวังมีสิ่งที่ดีมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีชื่อเสียงโด่งดังต่อไปนี้ ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งต่างๆทั้งตัวเราและตัวเขานะครับคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิด ไม่สามารถทำร้ายกายกรรมตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติไหนหรือชาตินี้ก็ขอให้หมดสิ้นไปหรือบุคคลที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องมีวิบากกรรมมีความทุกข์ความทรมานสักเพียงใด จะไม่เป็นอันตรายต่อไปผิวขนเราเลยและตัวเราสามารถที่จะช่วยเหลือให้เขาหมดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมาน มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาคะเตสิคะเตสิกิงการณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิ ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราตลอดไปตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุนี่เราก็จะใช้เวลาช่วงนี้ มาท่องคาถาเพื่อที่จะให้ระยะเวลาสิ่งต่างๆของยาชาทำงานตอนนี้เราก็จะใช้วัสลีนนะครับวัสลีนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้ฝ่ามือบางคนเนี่ยฝืดเพราะฉะนั้นเราใช้วัสลีนทาเพื่อที่จะให้ลื่นนะครับเราออกแบบเส้นวาสนาเราจำเป็นต้องมีความรู้ดูเส้นวาสนาของเขาเป็นยังไง นะเส้นวาสนาที่สวยเราก็สักเลยเส้นวาสนาเกิดในพระจันทร์ยึดเส้นตรงนี้หลักไว้เลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดู ให้ดีถูฝ่ามือถ้าเส้นชีวิตของเขาแตกมาเนี่ยเราอาจจะสักเส้นชีวิตให้สวยให้ยาวเป็นเส้นเดียวกันก็ได้เพราะเส้นแตกคือความวุ่นวาย เราก็ดูเขาอันนี้อาจารย์ก็จะสักเส้นชีวิตให้เราด้วย ให้หมดเส้นที่แตกนะครับก็ทั้งสองฝ่ามือเพราะฉะนั้นการออกแบบตรงนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเป็นไง ถูมืออีกครั้งหนึ่งทั้งสองฝ่ามือถูมือ นะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นการออกแบบมีความสำคัญกับเส้นฝ่ามือของเขา อันนี้เข็มสักนะครับเบอร์3นะครับ ใช้แล้วทิ้ง นะครับ
โอ้ยตื่นเต้น ดูแล้วไม่ตื่นเต้น
นะครับสี เราสักเนี่ยนะครับผมก็จะสักเส้นชีวิตก่อนเพราะว่าเส้นเขามีเส้นแตก นะครับบีบสีเราจะบีบพอประมาณเพราะใช้เราก็ทิ้งบีบเยอะไปก็ต้องทิ้ง นะครับใช้พอประมาณ นะครับ เราก็จะดูดสีขึ้นมานะครับ มือขวาก่อนเนาะข้างซ้ายเพราะว่าอาจารย์จะได้เซฟวางมือได้นะครับถอยไปนิดนึงนะครับ การปาดตรงนี้เส้นเพื่อให้มันนะครับขึ้นผมสักเส้นชีวิตก่อนนะ สักคือเขียนอาจารย์ไม่เน้นเจ็บเพราะฉะนั้นเขียนเป็นพิธีบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นี่นะ ยาชาเนี่ยเราทำไว้เพื่อที่คนที่เข้ามาแล้วก็กลัวเข็มให้สบายใจเพราะเราไม่เน้นเจ็บอยู่แล้ว เป็นพิธี สิริมงคลเส้นชีวิตนะครับ นี่ก็คือเส้นที่ดี เราจะสักเส้นชีวิตเฉพาะเส้นคนที่เขามีเส้นที่แตก แตกยิ่งแรงยิ่งควรสักแล้วบอกเขาที่เป็นเส้นตัวนี้เพราะว่ามันมีปัญหาต่อไปนี้สิริมงคล เราก็จะสักให้สงบมีความผาสุก ต่อไปนี้เส้น เป็นสิริมงคลไม่แตกแล้วบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลแล้วถึงทำนะเส้นชีวิตเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เอาตรงนี้ เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์คือเงินเทวดา หยิบจับอะไรก็เป็นสิ่งที่ดี เส้นวาสนาที่สวยยาวเกิดเนินพระจันทร์แล้วพุ่งขึ้นเราต้องออกแบบเส้นตามเขาที่เขามีอยู่แล้ว พุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลาง เป็นสัญลักษณ์การเงินการทองความมั่นคง ตลอดเวลาเราพูดตรงนี้ก็คือพูดให้เขาได้ยินแล้วเขาก็มีความรู้สึกเขาก็จะคิดตามจินตนาการตามเรา ความสบายใจมันอยู่ตรงนี้นี่เส้นวาสนา นะเกิดเนินพระจันทร์ เส้นอาทิตย์เรามีอยู่แล้วเราเส้นที่สวย นะเว้นช่องไฟไว้ตามที่อาจารย์บอกให้มีน้ำใจต่อกัน เส้นอาทิตย์เป็นเส้นที่ดีเจริญรุ่งเรืองเฮงเส้นอาทิตย์คือเส้นเกียรติยศเส้นชื่อเสียงเส้นกตัญญู เส้นพุธนะครับเอาสวยๆก็เส้นนี้ ออกแบบสวยโดยที่มันไม่ให้เสียหายนะครับ เส้นพุธจะยาวไปทางนิ้วก้อย เส้นพุธคือคำพูดสติปัญญา ยาวไปทางนิ้วก้อย สามเส้นตัวนี้สุดยอดแล้วเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธและเส้นชีวิตที่ดีนะครับมาข้างซ้ายข้างซ้ายขอเส้นวีนัสด้วยใช่ไหม <laughs> นะ
ใช่ค่ะ
เราก็ดู
เพราะว่าแก้วไม่อยากให้มีตรงนี้แต่
จะได้ออกแบบไปก็ออกแบบโดยตัวเราด้วยพอได้มีความรู้แล้ว แต่นี้เส้นข้างซ้ายเนี่ยจำไว้นะเราจะสักจากข้างในเนี่ยมาหาข้างนอกไม่ได้เพราะข้างซ้ายถ้าในเนี่ยเราจะลบเส้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสักข้างนอก เข้าไปหาข้างในข้างนอกก็คือไล่จากเส้นพุทธเส้นอะไรออกไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเส้นวาสนาเรายึดเส้นนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสักเส้นพุทธออกก่อน เส้นพุทธมาทางฝั่งนิ้วก้อยก่อน เพราะถ้าเราสักเส้นวาสนาเราจะวางมือลำบาก เราสักเส้นพุทธเข้ามา เส้นพุทธมาทางนิ้วก้อย การถนัดซ้ายถนัดขวาจึงจะต้องสลับกัน นะครับนี่เส้นพุทธนะครับเส้นอาทิตย์ เส้นวีนัสมันเป็นเส้นพิเศษ เราใช้ครึ่งวงกลมเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเส้นเดิมๆของ เส้น วีนัส นะครับครึ่งวงกลมเราตัดได้ไม่เป็นไรเส้นวีนัสมันเป็นเส้นพิเศษ นะครับนี่คือเส้น พุธเส้นเกียรติยศแล้วนี่คือเส้นวาสนากลับมาลากเส้นวาสนา เกิดเนินพระจันทร์ เนินเทวดา นะครับออกแบบ เว้นช่องไฟตามที่บอกแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดก็ได้เวลาถ้ามันห่างเกินไป นะครับ เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง ออกแบบเส้นที่ดีให้ยาวไปอ่ะ นะพุ่งไปถึงนิ้วกลางเจริญรุ่งเรือง ความเฮง เห็นไหมเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดเส้นวีนัส ครึ่งวงกลมนี้นะ ออกแบบให้เส้นโค้งสวยเป็นเส้นศิลปิน จินตนาการคำพูดคำเฮฮาเส้นวีนัสเขาเรียกว่าเส้นเสน่หา พูดคุยอะไรก็มีคนเชื่อถือ แล้วก็มาเก็บเส้นชีวิต ให้สวยให้ดีให้เส้นที่แตกเนี่ยหายเป็นเส้นเดียวกันให้ได้ โดยการใช้หลักเส้นมันจะลบเส้นอะไรไม่เป็นไรเพราะเราใช้พิธีบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม เก็บรายละเอียดเส้นชีวิต ให้ไม่ยุ่งเหยิงและต่อไปนี้มีความมั่นคงความเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปังความเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยมา ถ่ายภาพเก็บไว้ ถ่ายภาพเก็บเอาไว้
อาจารย์ทำง่ายจังเลย
<laughs> พอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ เป็นเอง นะโชว์ฝ่ามือนะ
เอ๊ะนี่เราไม่ทำถึงข้อตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรแค่นี้แค่นี้แค่เป็นหลักพิธี
โอเค
นะโอเค1 2 3แล้วก็ถ่ายโดย อาจารย์มงคลเป็นผู้สักมีสักขีพยานนะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ
เพลงเลยเลยไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเราไม่เน้นเจ็บ
อ๋อยังไม่ได้ล้างมือ
นะ
อ้าว
ล้างมือก่อนนะ แล้วตอนนี้วิธีนะครับวิธีทิ้งของเข็มเนี่ยนะ เราจะต้องมีนะครับ ขวด แล้วก็ทิ้ง นะครับเข็มสักเราใช้แล้วเราก็ต้องทิ้ง1คนต่อ1เข็ม นะครับทิ้งเลย ถุงมืออาจจะไม่ต้อง ถุงมือที่ไม่ต้องต้องเข้าใจก่อนนะเขามาด้วยกัน เขามาด้วยกัน ถ้าเกิดเขามา ไม่ใช่ด้วยกันไม่รู้จักกันแล้วเขามาต่อแถวต้องทิ้ง แต่นี่เขามาด้วยกันมีค่าเท่ากันนะถุงมือไม่เป็นไร แต่ถ้าเขามา คนละคนนะครับ สงสัยคนที่จะมาดูหมอเนี่ยเขามาแล้วมั้ง ที่นัด 3 ทุ่มใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้3 ทุ่มครึ่ง
ฮัลโหล เดี๋ยวก่อน
ยืนอยู่ข้างหน้าห้องเลย อ๋อ
อ๋อ จ้ารอก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้ ครับโอเค จ้ายัง จ้าตามสบายเลยอาจารย์ติดงานอยู่ <laughs> มาเลยนะ <laughs> ยืนกันสลอนเลย
จ้างหนูเป็นลูกน้องได้นะ
จ้านะ
ถ้างานเยอะ
<laughs> นั่นแหละนะครับเราก็จะมานะครับเหมือนเดิมนะ
ต้องถอดแหวนออกก่อนไหมคะ
ไม่ต้องถอดเดี๋ยวมาลืมไว้ <laughs> นะนี่ก็คือนะครับเข็มใช้แล้วทิ้ง นะครับกรวยสีใช้แล้วก็ต้อง นะครับเหมือนเดิมนะครับ ของใครของมัน จริงๆถ้าเข้ามาด้วยกันใช้ด้วยกันได้ไหมได้แต่ทีก็นะครับเราก็เอาใหม่เถอะมันจะได้ดีสะอาดนะครับ สีพอประมาณเพราะมันใช้แล้วมันก็ต้องทิ้ง นะครับ มาทำความสะอาดลายมือก่อนนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์ดูซิเป็นยังไง นะทำความสะอาดแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อ นะ ฆ่าเชื้อทำความสะอาดหลังจากล้างมือเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์อยู่ นะครับ แล้วก็รอให้แห้ง เรายังไม่ทายาชาโดยที่แอลกอฮอล์ยังเปียกๆ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นโคลน นะครับการเป็นโคลนมันจะทำให้ เสื่อมของการพลังงานของยาชาในเสื่อมออกไป รอให้มันแห้ง ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเส้นวาสนาที่สวยนี่เห็นไหมของเรายึด เป็นสรณะไว้เพราะฉะนั้นเราต้องดูต้องมีความรู้ของเส้นของคนที่เข้ามานะครับถูฝ่ามือได้เลย ถูฝ่ามือ ทั้งสองฝ่ามือให้ทั่ว นะครับตอนนี้เราจะใช้คาถา ครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมคาถาเนี่ย ขึ้นอยู่กับเราเราชอบคาถาอะไรเราเลือกมาที่เรารู้สึกว่าเราท่องได้แล้วสบายใจและมีความรู้สึกหรือว่าจะใช้สูตรคาถาของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งให้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิปิยังมะมะ คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิณเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดังจะขายประกันหรือว่าไปสักลายมือหรือว่าไปช่วยเหลือผู้คนก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งที่ดีมีโชคมีลาภ มีชื่อเสียงโด่งดังคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้น ปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่าง ไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดสิ้นไปหรือเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์ความทรมาน ก็จะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและเรายังสามารถช่วยเหลือเขาให้หมดวิบากกรรมความทุกข์ความทรมาน ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขา ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดทิ้งธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราตลอดกาลนานเธอสาธุสาธุตัวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ เขาได้ยินเขารู้สึกสบายใจและที่สำคัญยาชามันต้องใช้เวลายาชาเนี่ย เราอาจารย์มงคลเนี่ยไม่เน้นเจ็บอยู่แล้วแต่จำเป็นที่จะต้องเขามาเขากลัวเข็มเพราะฉะนั้นยาชาก็จะทำให้อุ่นใจนะ เราก็จะมาทาวัสลีน วัสลีนเนี่ย ที่จำเป็นต้องทาเพราะว่ามันทำให้ฝ่ามือลื่นบางคนเนี่ยฝ่ามือฝืดหนืดสักช้า ทรมานทั้งคนสักแล้วก็ตัวของคนที่มารับการสักนะครับเราก็จะทา ให้ทั่วนะครับ ก็ถูฝ่ามืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มแล้วนะครับ ก็ขอข้างขวาก่อน เพราะที่ขอข้างขวาเพราะว่าเราจะได้มี การวางมือเซฟเพื่อที่จะไม่ให้เขาเจ็บนะครับมาดูนะ เส้นวาสนาที่สวยนะครับอันนี้ก็คือเราอาจจะเลือกมาเส้นตัวนี้ก็ได้เห็นไหม พุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางนะครับเราก็ต้องดูออกแบบเขา เส้นวาสนารู้แล้วเกิดเนินพระจันทร์เป็นยังไง นะครับ เกิดเนินพระจันทร์ก็ลากมาเลย การเซฟมือเพื่อไม่ให้เขาเจ็บ เรามีฐาน เราก็ใช้ความรู้แล้วก็มองสายตาสิ่งต่าง มุ่งมั่นไป เส้นวาสนาเส้นที่สวยจะไปทางนิ้วกลาง อาจารย์มงคลไม่เน้นเจ็บไม่เน้น อะไรที่เป็นความทรมาน ถ้าเรามีสิ่งที่ดีเรามีความ รู้มีสิ่งที่เป็นครูบาอาจารย์เราก็เน้นไปเลย เส้นอาทิตย์ ของเราเส้นบาง นิสัยจะเหมือนเด็ก คนเส้นบางเนี่ยสังเกตเลยถ้ามองไม่เห็น เขาเรียกกุมาร กุมารก็แปลความหมายว่ามีความลี้ลับอยู่ในตัว มีความสดใสมีความสนุกมีความเฮฮานี่เส้นอาทิตย์ เส้นพุธ เว้นช่องไฟไว้พอประมาณให้สวยออกแบบตัวเราแหละโดยมีความรู้จากเส้น นี่คือเส้นพุธ วาสนากิจยศเส้นพุธ3เส้นนี้สำคัญมาก วาสนาคือทรัพย์นี่คือเงินเทวดาเกิดในพระจันทร์เกียรติยศชื่อเสียงอาทิตย์ความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองรวมถึงการกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่เส้นพุธการพูดการติดต่อเจรจา3เส้นนี้ทำให้รู้จักบริหารนะ มาดูเส้น ตัวนี้เส้นวาสนาเราเห็นนะเพราะฉะนั้นข้างนี้เนี่ยมันเราจะสักข้างในออกมาข้างนอกไม่ได้มันวางมือไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ นะเส้นวาสนาผมเอาเส้นในนี้ออกแบบของเราบางมากแต่ก็มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยนะเนี่ย ตรงนี้มันจะเห็นอยู่ นะนิสัยมันเด็ก สนุกร่าเริงเฮฮา มีความรอบคอบละเอียดเป้าหมายชัดเจน นะข้างนี้อาจารย์จะออกแบบเส้น พุธไปทางนิ้วก้อยเส้นพุธมันต้องยาวไปทางนิ้วก้อยพุธคือปัญญาสติคำพูดการเจรจา วาทศิลป์ เส้นพุธไปทางนิ้วก้อย นะครับเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ไปทางนิ้วนาง พุ่งไปถึงที่ โคนนิ้วนาง เส้นอาทิตย์เส้นวาสนาเราก็มาเก็บรายละเอียด เส้นวาสนาจะไปทาง นิ้วกลาง สัญลักษณ์ที่แปลความหมายรุ่งโรจน์คือยาวพุ่งไปถึงโคนนิ้วกลาง นะครับ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึงเพื่อให้มันซอฟต์สวย โอเคนะเส้นวาสนาเส้นกี่และเส้นพุทธเนี่ยถ่ายรูปนิดนึง <laughs> โชว์นิดนึงนิด หนึ่งสองสาม โอเคถ่ายกับอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมนิดนึงโชว์สองฝ่ามือเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยประสบความสำเร็จขอบคุณมากนะครับจากอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมขอบคุณมากครับ มีไว้แล้วร่ำรวยวันนี้มาเรียนกันแล้วก็สักลายมือด้วยให้เฮงๆเจริญรุ่งเรืองนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี